สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเตรียมปฏิวัติเยอรมันของเจ้าชายไฮริชที่ 3 นะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยค่อนข้างจะแปลกนะสำหรับยุคปัจจุบันนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการแบบก่อตั้งองค์กรที่จะสร้างอาณาจักรใหม่ในเยอรมันขึ้นมาครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ถูกตำรวจจับจนได้นะครับผมเรื่องราวนี้เป็นยังไงเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวนี้เองเนี่ยนะครับผมได้ถูกรายงานลงมาในข่าวของเยอรมันหลายสำนักเลยนะครับผมเกี่ยวกับการจับกลุ่มคนผู้ไม่หวังดีและเตรียมแผนในการจะปฏิวัติเยอรมันนะครับผมโดยพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มขวาจัดเลยนะครับเป็นกลุ่มแบบอนุรักษ์นิยมจัดๆเลยนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยอดีตเจ้าหน้าที่ทหารเองเนี่ยนะครับหรือรวมไปถึงราชวงศ์ผู้น้อยก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันครับโดยราชวงศ์ผู้น้อยที่พูดถึงคนนี้เนี่ยนะครับผมก็คือตัวของเจ้าชายไฮริชที่ 13นี่แหละครับในวัย 71 ปีนะ 71 ปียังคิดก่อการตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับผมโดยพวกเขาเองเนี่ยนะครับก็ได้ถูกติดตามโดยกลุ่มตำรวจเยอรมันนะที่ได้ใช้กำลังมากกว่า 3,000 นายในการที่จะเข้าจับเข้าค้นจุดต่างๆที่น่าสงสัยเนี่ยมากกว่า 130 จุดที่กระจายกันอยู่ทั่วประเทศเลย นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการจับกลุ่มคนเหล่านี้ที่อยู่นอกประเทศทั้งในออสเตรียแล้วก็อิตาลีอีก รวมๆกันแล้วเนี่ยอย่างในเยอรมันก็จับกลุ่มนี้ได้ทั้งหมด 25 คนนะครับซึ่งกลุ่มวางแผนก่อรัฐประหารนี้เองเนี่ยก็ยังมีสมาชิกกลุ่มไลท์บัวเกอร์อยู่ด้วยครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางเยอรมันเนี่ยต้องเฝ้าระวังเลยเพราะเป็นกลุ่มหัวรุนแรงที่แบบว่าไม่ยอมรับการปกครองแบบยุคปัจจุบันอะไรแบบนี้ไม่ชอบเยอรมันในยุคใหม่อยากแบบว่าได้จักรวรรดิไลท์เหมือนเดิมแล้วก็เป้าหมายในการทำรัฐประหารของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมก็คือการย้อนเยอรมันกลับไปให้กลายเป็นอาณาจักรไลท์ที่ 2 เหมือนกับเยอรมันในอดีตที่อยู่ในช่วงปี 1871 นะครับก็คือแบบอยากได้ยุคโบราณกลับมามากๆเลยโดยณตอนนี้เนี่ยจับได้ประมาณครึ่งกลุ่มนะครับเพราะว่าทางการเยอรมันเนี่ยเชื่อว่ามีกลุ่มนี้อยู่ประมาณ 50 คนนะตอนนี้จับได้ประมาณ 25 คนแล้วแล้วก็หนึ่งในแกนนำก็ถูกจับกุมด้วยก็คือเจ้าชายไฮริชที่ 13 นั่นแหละแล้วเจ้าชายไฮริชที่ 13 เนี่ยเขาคือใครกันนะครับตัวของเขาเนี่ยมาจากตระกูลชนชั้นสูงที่ชื่อว่าตระกูลลุยส์ซึ่งเป็นตระกูลที่ปกครองรัฐเสรีทูรินเจียมาในอดีตจนถึงปี 1918 นะครับผมคนที่เป็นผู้ชายในตระกูลนี้เนี่ยจะชื่อว่าไฮริชทั้งหมดเลยนะครับก็จะแบบไฮริชที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แล้วก็จนมาถึงคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าชายอยู่ลำดับที่ 13 นะครับก็คือไฮริชคนที่ 13 เป็นทายาทผู้ชายคนที่ 13 ของตระกูลนี้แต่ทางตระกูลเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตระกูลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการแบบวางแผนนี้เลยนะครับผมแล้วก็คนในตระกูลเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับตัวของไฮริชที่ 13 ด้วยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยน่าคบด้วยเท่าไหร่เลยดูแบบไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินไปทางไหนสับสนกับชีวิตของตัวเองแล้วก็ มีทฤษฎีแปลกๆทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดแบบเอามาพูดมากมายจนแบบไม่มีใครในตระกูลเนี่ยอยากยุ่งด้วยนะครับเจ้าชายไฮริชเองเนี่ยก็เลยออกมาตั้งกลุ่มที่จะแบบเตรียมเปลี่ยนเยอรมันของตัวเองไปเลยแต่สุดท้ายก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับแต่เอาจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอีหยังวะมันดูแบบไร้สาระว่ะยังไงก็ดูปฏิบัติการไม่สำเร็จอยู่แล้วแต่จริงๆกลุ่มนี้เนี่ยมันดูแบบจริงจังมากกว่าที่คุณคิดนะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบว่าพวกแบบ ที่แบบคิดเองขึ้นมาที่วันๆอยู่แต่อ่านทฤษฎีอะไรแบบนี้แต่มีเหล่าอดีตทหารมีอะไรพวกนี้อยู่ในกลุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่อันตรายจริงๆสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการตามตัวกันมาใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 3,000 นายในการเข้าค้นหลายจุดเป็นแบบ100จุดทั่วประเทศเลยแล้วก็จับมาได้25 คนนะครับก็ถือว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยไม่ใช่กลุ่มที่แบบว่าดูตลกขบขันหรือว่าเป็นกลุ่มที่ดูไร้สาระเขาเป็นกลุ่มที่ต้องการจะทำแบบนั้นจริงๆถึงแม้ว่าหลักการหรือว่าแนวคิดของเขาเนี่ยมันอาจจะดูย้อนยุคอาจจะดูแบบโบราณเก่าๆก็ตามก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวแปลกๆบนโลกแล้วกันนะครับที่ผมคิดว่าในยุคนี้ยังมีอะไรแบบนี้อยู่อีกด้วยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานี้เองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ